สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะพามาทำปลาร้าต่างแดนนะคะปลาร้า เนี่ยค่ะก็จะใช้ปลา ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่เล็กมากนะนี่ประมาณนี้นะนี่ค่ะ ชื่อปลาว่า ฮาตาบาตะนี่นะคะ ก็จะใช้ปลานี้เพราะว่า ดูแล้วก็คล้ายๆปลาแม่น้ำบ้านเราเนาะคล้ายๆปลา อะไรนะปลาเนื้ออ่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ค่อยมีไขมันอะแบบเนี้ยดีนะ ถ้าเป็นปลาที่มีไขมันมากๆเนี่ย ปลาทะเลแต่นี่ก็เป็นปลาทะเลนะคะถ้าเป็นปลาที่มีไขมันมากๆปลาบางชนิดเขาจะมันนะคะอันนั้นทำไม่ดีค่ะเพราะว่าทำไปแล้วเขาก็ จะมีน้ำมันออกมานะคะแต่ว่าปลาแบบเนี้ยแบบปลาแม่น้ำบ้านเราเนาะมันก็คล้ายๆนะ เวลาทำไปมันจะไม่มีน้ำมันนะ อีกปลาชนิดหนึ่งที่การใช้ทำก็คือปลากระพงแดงนะคะก็คือหรือว่าปลาไทยภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกปลาไทยนะคะ ชื่อไทยนะคะ แต่ภาษาไทยเนี่ยเรียกปลากระพงแดงนะคะก็จะใช้ปลานั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าปลานั้นมันจะราคาแพงหน่อยแล้วนี่วันนี้พอดีไปเจอ ปลาตัวนี้มาก็เลยเอามาลองทำดูนะคะนี่ก็เป็นการทำครั้งแรกจากปลาตัวเนี้ยแต่ว่าคิดว่าน่าจะโอเคนะคะ โอเคเดี๋ยว เรามาทำกันเลยนะคะ ก็เอาท้องเครื่องตรงนี้ออกนะคะ เอาครีบเอาท้อง ครีบนี่ไม่เอาออกก็ได้ค่ะ แต่ออกดีกว่า ก็ใช้เขียงแบบเลอะๆแบบนี้นะ เพราะว่าอันนี้นะ เอาท้องออกแล้วเอาครีบออกเอาหางออกไหม เอาหางออกก็ได้ จริงๆไม่ต้องเอาหางออกก็ได้เนาะ อย่างปลาตัวเล็กมากๆบางคนเขาก็ใส่ไปทั้งตัวเนาะ นี่เสร็จแล้วทั้งหมดนะคะแล้วเราก็ เอาไปล้างมาล้างอีก เอาเกลือ ล้างคาวนิดนึงนะคะ ล้างอีกรอบนะคะ ล้างสัก 2-3 รอบ โอ้โห พักไว้ พักไว้นะเพื่อนพักไว้ให้ น้ำแห้งๆสะเด็ดนิดนึง เสร็จแล้วก็เตรียมไหมาเลยค่ะนี่นะคะ เตรียมไหไว้ เตรียมเสร็จแล้ว ใส่ปลา แล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือแบบสำหรับ ทำผักดองนะคะ ก็ถ้าเป็นบ้านเราก็เกลืออะไรก็ได้ค่ะเนาะ จริงแล้วอ่ะ แต่ถ้าเป็นเกลือสินเธาว์อะไรอย่างเงี้ยเกลือแบบดองผักก็โอเค นี่ก็นะอันนี้การจะใช้เกลือ ที่เขาใช้ดองผักนะ ใส่ประมาณไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเค็มนะคะ เกลือ ใส่แบบ ประมาณนี้นะคะเพื่อน ถ้าใส่น้อยเกินไปก็จะ เน่านะคะถ้าใส่เยอะเกินไปก็เค็ม ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ กะกะเอาค่ะเพื่อน ที่มันไม่แบบ เกลือเนี่ยมันไม่เยอะเกินไป ไม่เยอะบนตัวปลาเกินไปแล้วก็ ไม่แบบน้อยเกินไปอะไรเงี้ย ส่วนข้าวคั่วกับรำเนี่ยเพื่อนๆจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะหลังจากประมาณ3เดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือจะใส่ไปเลยก็ได้อันนี้การยังไม่ใส่เพราะว่าจะ รุ่นนี้จะใส่รำอ่อนนะคะปกติจะใส่ข้าวคั่วเพื่อนๆก็เลือกใส่นะหรือจะใส่สองอย่างก็ได้ ก็อันนี้จะใส่รำอ่อนแต่ว่ารำอ่อนยังไม่ซื้อมาก็จะใส่เกลือแล้วก็เอาไว้ในไหเนี่ยก่อนค่ะ ก็จะใส่น้ำปลา ไปด้วยก็ได้นะคะ นิดหน่อย บางเพื่อให้เขาแบบว่า เกิดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ใส่น้ำปลาไปด้วยนิดหน่อย โอเคก็กลัวมันเค็มเกินไปแล้วก็ปิดไว้ก่อน ปิดไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะก็เก็บไว้จนประมาณ3เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็มา ใส่ข้าวคั่วได้นะคะ ข้าวคั่วหรือรำอ่อนอะไรเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นวิธีทำปลาร้านะคะ แต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็จะช้าหน่อยนะสำหรับที่ ญี่ปุ่นนะคะแต่ถ้าบ้านเราก็ ถ้าสะดวกก็ใส่ข้าวคั่วใส่อะไรไปเลยค่ะใส่ รำอ่อนเนาะโอเคค่ะนี่ก็คือวิธีทำปลาร้าสไตล์ต่างแดนนะคะ เก็บไว้ในนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวเอาไปปั่นแล้วก็อันนี้จะไว้ใส่ลาบด้วยแล้วก็เอาใส่ใน ที่เราทำงวดก่อนนะคะแบบนี้ก็อันนี้เป็นปลา กระพงแดงนะที่ทำไปงวดก่อนนะ ก็ใส่เกลือใส่น้ำปลาแบบที่ให้ดูเมื่อกี้แต่ว่าเป็นปลาคนละชนิดนะคะ น้ำก็แดงๆเลยนะ แล้วก็เราก็จะใส่ข้าวคั่วไปนะคะอันนี้ประมาณ3 เดือนแล้วมั้งคะ3 เดือนหรือไม่แน่ใจว่าเกินหรือยังไม่ถึงอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนั้นแหละพอก็เป็นน้ำประมาณนี้แล้วก็ใส่ข้าวคั่วไป แล้วก็เก็บไว้ประมาณเป็น6 เดือนปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็กินได้แต่ว่าคือเขาจะไม่อร่อยเท่าเราเก็บไว้นานๆเนาะ2 ปีอะไรเงี้ยเป็นยิ่งนานยิ่งอร่อยเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ข้าวคั่วกันเลยนี่นะคะ พอดีปั่นเสร็จเมื่อกี้ก็ใส่เลยนี่นะ ประมาณ1 ถ้วยนะคะ ก็กะกะเอาค่ะเพื่อน แต่ความหอมใส่ไปก็เพิ่มความหอมนะคะ แค่นี้ก็หอมละ ใส่อีกนี่ค่ะประมาณ1 ถ้วยนะคะ แล้วเราก็มาเติมเรื่อยๆก็ได้ค่ะ แต่ก็หมักไว้ประมาณ เรื่อยๆนะคะ เป็นเดือนๆอะไรเงี้ยนี่เป็นน้ำนะคะ อันนี้ใส่น้ำปลาไปด้วยนะคะเขาเลยเป็นน้ำแบบออกเยอะ โอเคค่ะเพื่อน ใส่ข้าวคั่วไปแล้วก็แบบว่า หอมมากเลยอ่ะ แต่คนญี่ปุ่นบอกว่าเหม็นนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ปิดฝาไว้ ปิด พลาสติกไว้แบบนี้นะเพราะว่าอันนี้ไม่มีฝา ก็เนี่ยแล้วก็หนังยาง เป็นผ้าเป็นอะไรก็ได้นะ หนังยางมา ปิดไว้แบบนี้แล้วก็ เก็บไว้เหมือนเดิมค่ะโอเคค่ะนี่คือวิธีทำปลาร้านะคะ ก็ ยิ่งนานยิ่งดีนะปลาร้านะคะเพื่อนโอเคเวลากินแล้วก็ไปต้มหน่อยนึงเนาะ โอเคสวัสดีค่ะ